JK โนขอนำเสนอให้ชมบ้านสวนพร้อมที่นานะคะ มีต้นไม้หลายชนิดเลยค่ะทุกท่าน ซึ่งทำให้บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบต้นไม้ ชอบแบบสายรักธรรมชาตินะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน ที่ดินอยู่ใกล้ตัวเมืองนะคะ ที่ประมาณ 5 ไร่ค่ะ มีสิ่งปลูกสร้างอยู่เต็มพื้นที่นะคะทุกท่าน มีโรงรถ มีบ้านสำหรับรับรอง มีคาเฟ่ด้วยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ ราคา 4,500,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ บ้านอยู่ที่จังหวัดยโสธรค่ะ แบ่งเป็นโซนเรียบร้อยนะคะ มีพื้นที่ที่ทำเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่อีก 2 หลังนะคะ สามารถไปใช้ชีวิตแบบท่ามกลางธรรมชาติได้เลยนะคะทุกท่าน ไว้พักผ่อนยามเกษียณอะไรแบบนี้นะคะ สบายๆค่ะ พื้นที่กว้างๆนะคะ ห่างจากตัวเมืองแค่ 9 กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลประจำจังหวัดด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นมากๆ สนใจโทรคุยสอบถามและนัดชมพื้นที่ค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป คุยเจรจานัดหมายกันโดยตรงนะคะ และไปดูแปลงจริงเพื่อจะได้ตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนด้วยตนเองนะคะ JK โนไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ